ครับผมสวัสดีครับ แฟนคลับนะครับ เอฟ ซี ช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังมาถึง ช่องเขาขาดนะครับที่เขาเรียกว่าช่องเขาขาดเนาะ เขื่อนอุบลรัตน์ครับผม อีกประมาณน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งก็คงถึงเนาะ จุดหมายปลายทางนะครับก็คืออาศรมปู่ฤาษีเกศแก้วนะครับ นี่ครับได้มาจาก ฉะเชิงเทรานะครับ ก็มีองค์พระพิฆเนศแล้วก็องค์ หลวงพ่อโสธรนะครับอิติอิติอิติ พุทธโส นะโมพุทธายะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับอันนี้เป็นคาถาของ หลวงพ่อโสธรนะครับผม อืม จากจริงๆก็อยากจะไลฟ์สดให้ชมนะครับแต่ว่า ตรงนี้สัญญาณไม่ได้ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ สังคตังโลกังกวิทูนภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเจ้าป่าเจ้าเขา ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานเด้อเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ โอ้ที่มองเห็นนะครับขาวๆนู่นนะครับเป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนี่ครับผม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจงดลบันดาลประทานพรให้ลูกให้หลานนะครับเดินทาง ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม นี่นะครับเป็นวิวที่สวยมากนะครับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ เป็นน้ำนะครับอันนี้เป็นน้ำ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ครับผม เด้อพี่น้องอ่า พาเที่ยวละเด้อนี่ครับช่อง ช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกออนทัวร์ครับผม นี่พาเที่ยวนะครับ โอ้อันนี้เป็นน้ำนะครับเป็นน้ำ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ บโดนก็หอด ฮะ นี่ครับผม น้ำขาวภาพวิวสวยงามครับผม กสีมีลงหม้อในจังน้อยครับลงเขา เขาเรียกว่า ช่องเขาขาดนะครับผม โอ้น้ำขาวภาพช่วงนี้น้ำยังไหลอยู่ครับ เขื่อนอุบลรัตน์น้ำยังเยอะอยู่ครับผม สวัสดียามเช้าเช้าสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับ อ่าเข้ามาชมเข้ามาเมนนะครับช่องช้างแห่งาน ทีมงานหนุ่มเสกครับผม สำหรับเจ้าภาพที่จัดงานอยากได้สร้างอยากได้ช้างร่วมงานนะครับ งานมงคลงานพิธีต่างๆนะครับติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขนะครับศูนย์ เก้า ห้า แปด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม แปดครับผม อู้จะแม่นงามหลายครับผม ระวังน้ำกับฟ้าติดกันเลยไหมครับเลี้ยวไปไหมครับ น้ำกับฟ้าติดกันพอดีโอ้ยยิ่งใหญ่ขนาด ครับเบิ่งเด้อครับเด้อบนครับ เป็นภาพ ปีหนึ่งนะครับ ผมจะมาอยู่สองครั้งนะครับผ่านตรงนี้นะครับ แต่ปีนี้มาครั้งเดียวนะครับเพราะว่าช่วงกฐิน ตรงกันพอดีนะครับเลยไม่ได้มา งานกฐินตรงกันกับกฐินอยู่บ้านพอดีนะครับ พร้อมกันก็เลยไม่ได้มาครับผม อืม ก็สูงพอสมควรอยู่ครับ พอสมควร แต่ก็เคยไปเคยมาประจำแล้วก็บ่เป็นอย่างเนาะครับเนาะ โอ้ยจังไรก็ขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณทุกคนนะครับ ที่เขาเข้ามาชมเข้ามาเม้นเข้ามาทักทายแล้วก็เข้ามาอวยพรนะครับก็ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ถูกขอบพระคุณทุกคำอวยพรนะครับ พรใดที่เลิศพรใดที่ประเสริฐจงย้อนกลับไปบังเกิดกับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับขอให้อยู่ดีมีสุขโชคดีมีชัย สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยนะครับสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้หมดไปกับปีเก่านะครับปีใหม่ที่จะถึงนี้ก็ขอให้ อ่าได้ เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ ก็ขอให้การงานก้าวหน้าขอให้การค้าก้าวไกลนะครับ จะคิดใดจะคิดสิ่งใดจะปรารถนาสิ่งใดนะครับก็ขอให้ได้ ดังใจปรารถนาทุกประการนะครับผม ยังไงก็ขอบพระคุณจริงๆนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่าสำหรับอ่าน้ำจิตน้ำใจนะครับของพ่อพ่อแม่แม่นะครับของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ นี่ครับ ทางก็จะลาดชันนะครับ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับก็ลาดชันอยู่แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่า ชันมากนะครับ ก็ โอเคไปได้สบายๆครับผม ยังไงก็ขอให้ บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ จงปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานนะครับ ให้ไปทำงานในครั้งนี้ก็ขอให้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับอยู่แถวหนองบัวลำพูนะครับ ได้ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมนะครับ มาทักทายนะครับ มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ มาถ่ายรูปคู่กับพ่อพลายก็ได้ หรือจะมาลอดท้องพ่อพลายนะครับหนุนดวงเสริมบารมีนะครับ ปีใหม่ที่จะถึงนี้ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามานะครับผมสวยงามมากครับสวยงามมากสวยงามจริงๆครับผม เนี่ย เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ยิ่งใหญ่ เขื่อนนี่ใหญ่มากนะครับ มีปลาขาย นี่ครับเขื่อนสวยงามมากครับยังไงก็ ชมบรรยากาศยามเช้าๆนะครับของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ สวยครับนี่โอ้มองไปติดกันกับฟ้าเลยนะครับ แยกไม่ออกเลยระหว่างน้ำกับฟ้านะครับ เพราะว่าใหญ่นะครับมองจนสุดสายตานะครับโอ้ ร้านอาหารแถวนี้บรรยากาศดีมากนะครับ อยากลงไป เที่ยวชมบรรยากาศสัก หน่อยเนาะ ให้มีโอกาสก่อนนะครับช่วงนี้ก็ยังว่าแหละไปทำงาน นะครับ ดูแล้วสวยเลยครับ บรรยากาศดีมากแถวนี้สุดยอดจริงๆครับ ปลาเต็มไปหมดเลยนะครับ แถวเขื่อนเนาะยังไงก็ต้องมีปลา นะครับอ่าสำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับท้ายที่สุดก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับ อ่า จงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่จนไม่เจ็บไม่ไข้นะครับขอให้เฮงตลอดปีแล้วก็ตลอดไป อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้ พลาดคลิปดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม